เพชรเลยนะบอกก่อน
เอาเต้นด้วยเต้นด้วย
เต้นด้วย
เต้นด้วยค่ะ
เต้นด้วยเต้นด้วย อ่าต่อไปกวางจับกวางด้วยเต้นก่อนเต้นด้วย เต้นก่อนเออ
โอเคค่ะ
อ่าขอพี่โน้ตจับอ้อมาถ่ายรูปไปด้วยอ่าต่อไป
แกะเลยแกะเลย
อ่ารูปก่อน
อ่าหนึ่งสองสาม
อ่า
เต้นด้วยค่ะเต้นด้วยค่ะ
เต้นด้วยเต้นด้วยโยกด้วยครับโยกด้วย
โอเคค่ะ อ่าหนึ่ง สอง โอเคค่ะ
เต้นเลยเต้นเลยอ่า
เอ
อ่าโอเคครับอ่าต่อไปกองใหญ่สุดในงานเลยนะครับสำหรับของอ้อ
เรียบร้อยค่ะ
โยกด้วยโยกด้วยโยกด้วย
ข้างในในกล่องลีโอ
อ่าต่อไปอ้อจับ อ้อจับ
ไอ้สองคนนี้มันได้ มันได้ของเราทั้งคู่
ก็อยากได้ของกรหรือ
อ้อ
เลยวะ
ของกร
จับต่อไปจะได้ของใคร อ่าได้ของใครครับ
ขอน้องกรค่ะ
อ่าของน้องกอน
พ่อไปก่อนแล้วกัน
อ่าปะอ่าพ่อมา ของผู้หญิง ของผู้หญิงเหรอ อ่าเต้นก่อนอีกไปเต้นก่อน อ่าเต้นมองกล้องด้วยเออ อ่า เออของก๊อฟก็จะได้ของน้าหนิง เออ เออ โอเคจบจะได้ไม่นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ
จบเกมนะครับขอบคุณทุกคนครับ
เอา
ตอนนี้ตอนนี้เวลาอยู่
อะไรอ่ะ
เอา
ถ่ายรูปยัง
มันเป็นคนเลือกเองด้วย
<laughs> ก็เป็นของมันไงมันเลือกไว้เองไง
เปิดเลย
มัน มันเลือกไว้เองไงเอาเปิดเลย เออมันมันเลือกเอง
อยากได้อยู่แล้วนะ
โอ้ปิดไงอ่ะ วิดีโออ่ะปิดตัวไหนเนี่ย
จะเอาวิดีโอ
ปิดไปแล้วปิดถ่ายถ่ายไปแล้ว
ขอบคุณครับเราเป็นใจรักกันแล้ว ร่วมไทยต้อนรับปีใหม่
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อ้าว สุขใจร่วมกัน